ว่าที่นี่นะครับมีก้อนหินก้อนใหญ่ ตัวเรา จะเข้าไปนะครับ ซ่อน แอบอยู่ในโคนหินนะครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับหนุมาน น้องอองเดย์นะครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นอนุบาลปีที่สาม หัวเราะ ตอนนี้หนุมานกำลังหัวเราะนะครับตามออกมาแล้วนะครับตามจับนางสุพรรณมัจฉาอยู่นะครับ หนุมานบอกว่าตัวเรา จะไป จับ นางที่เป็นปลา นางที่เป็นปลา แหวกหนุมานแหวกก้อนหิน แหวกก้อนหินมองข้างขวา มองหาข้างซ้ายข้างขวาก็ไม่มี ข้างซ้ายก็ไม่มี มันแปลกใจจริงๆหายไปไหนหายไปไหนก่อนหายไปไหน นางหายไปไหนโกรธถูคอโกรธถูอกโกรธแล้วกระทืบ อัง มาแหวกอีกข้างหนึ่งจะเจอไหมข้างนี้ แหวกจะเจอไหมข้างนี้ มองข้างขวา มองข้างซ้าย ข้างขวาก็ไม่มี ข้างซ้ายก็ยังไม่มีอีก มันแปลกใจจริงๆมันหายไปไหน โกรธถูคอกระทืบ อึ้ง วนเป็นวงกลมจะเจอกันแล้วตรงกลางจะมาเจอกันแล้ว แหวกอีกครั้งหนึ่งก้อนหินก้อนนี้จะเจอไหมเจอแล้วสะดุ้งกดชี้ปุ๊บ กั้นกั้นไว้อย่าให้หนีอย่าให้หนีอย่าให้หนีขวาขวาจับหนึ่งสองสาม จับหนึ่ง จับหนึ่งจับมือจับมือจับมือจับหนึ่ง จับหนึ่ง จับมือข้างหลังข้างหลังอีกอันหนึ่งมันมองไม่ค่อยเห็น จับมือข้างหลังอีกอันหนึ่ง จับมือซอยเท้าเก็บ เออจับมือมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ลูกกระตามันเล็กไปหน่อย ขวาขวาขวาอย่าให้หนีสองสาม นางสุพรรณน้อยชาไปยืนฟังหนุมานเขาหัวเราะหนุมานเขาก็ดีใจหัวเราะเจอแล้วตอนนี้เจอแล้วเสร็จฉันแน่ เสร็จฉันแน่ฮึดีละดีละ ตบมือเรียกเขาตบมือเรียกเขาคุยกับเขาหน่อย เฮ้ย เออตัวเราไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรเจ้านะไม่ทำอะไรเจ้าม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 าอยู่ตรงนี้มาให้เราจับซะดีๆมา นางสุพรรณมัจฉาบอกว่า ตัวเราไม่ไป ท่าน ไปเถอะไม่ไปแน่นะโกรธแล้วต้องให้จับต้องให้ใช้กำลังกั้นเอาไว้กั้นเอาไว้ ขวาหนึ่ง ขวาสองขวาสามจับสอง จับสองจับมือข้างหน้าจับมือข้างหน้าเห็นไหมเห็นแล้วเสร็จฉันแน่ <laughs> จับมือสะบัด หลุดจับข้างหลัง จับ ปึ๊บจับสวัสดขวาขวาหนึ่งขวาหนึ่งสองสามตะคุบพื้นเจอไหมตะคุบพื้นตะคุบพื้นตะคุบพื้นเอ้าหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว หายไปแล้วแปลกใจจริงๆดีละดีละอย่าให้เจอนะอย่าให้เจอนะเจอนะจะฆ่าให้ตายเลยเออลงไปดูสิลงไปดูไปหา
วาย
ไปหาไปหาปลาปลาหนีไปไหนแล้วลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ตอนนี้นางมัชชานะครับเดี๋ยวเราไปข้างล่างนะครับบรรดาแขกผู้เกียรตินะครับท่านใดจะตบรางวัลกับนักแสดงเรียนเชิญนะครับ
นางหนีไปแล้วนางหนีไปแล้วนางหนีไปไหนหนีไปตรงคนสิลูก
ไป นู่นนู่น ไปเลยเดินไปเลย
หาคุณตาคุณยายรุ่น
ไปเลย
โดนครับ แบงแดงแบงแดงมัจฉามัจฉาโต๊ะแรกโต๊ะแรกแบงแดงแบงแดงอยู่โต๊ะแรกนางมัจฉา
ขอบคุณครับ
คุณพี่สีเขียวคุณพี่เสื้อเขียวเร็วมัจฉาเอ๋ยอยู่ตรงไหน มัจฉามัจฉาใบแดง
หนุมาน
ไปเลยไปเลยไปข้างหลังไปไปข้างหลังไปไปหาแล้วเพล
หนุมานหาให้เจอ
ตอนนี้
หนุมาน
นอน
ถ้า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 ตังถือแล้วรับไม่ได้เอามาฝากครู
ตอนนี้ที่สำคัญหาตังก่อน หาตังก่อนตอนนี้นู่น ทำต้นไม้ต้นไม้ใบแดงใบแดง โอ้ย
โอเคอย่าลืมนะลูกหารสอง
ตอนตอนนี้นะครับนางมัจฉานะครับก็กำลังหนีหนุมานหนุมานก็หานางมัจฉานะฮะตอนนี้หาตังก่อน
น้องเด
เป็นทุนการศึกษาให้กับคุณหนูคุณน้องนะครับ
อ่า โอ้โห
อองเดระวังตังหล่นนะลูก
ไปข้างในเลยนู่นแม่คุณนู่น
นะตอนนี้นะครับนางสุวรรณมัจฉานะครับกำลัง นะครับหนีหนีนะฮะนาง สุมันสุวรรณมัจฉานะหนีหนุมานนะฮะ
นู่นนู่นนู่น
ด้านหลังอองเดอองเดข้างหลังลูกข้างหลัง
อองเดหูตาให้ไวลูก
แล้วใครจะมอบรางวัลเป็นสนใจให้กับนักแสดงเรียนเชิญนะครับนะฮะตอนนี้นะครับ นักแสดงนะครับโดยน้องอองเดนะครับกับเด็กหญิง นะครับ ชานิสานะครับศรีรัตนพรนะครับ